บิวกิ้นเล่าหน่อยค่ะได้รับรางวัลอะไรเอ่ยวันนี้
ครับผมวันนี้รางวัลที่ผมได้รับนะครับก็คือนี่เลย Best Music of the Year นะครับผมสาขา Male Artist ครับผม
จากเพลง
จากเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มัน รางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ เป็นการโหวตอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่มีคนชื่นชอบแล้วก็เลือกเพลงเราให้เป็นเพลงที่เป็น Best Music อะไรเงี้ยผมก็ดีใจแหละหมายถึงว่าเราในฐานะคนทำเพลงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมทำตั้งแต่ผมออกมาทำ บิวกิ้น Entertainment ด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงแบบเราออกมาด้วยความไม่รู้เราออกมาด้วยความแบบเหมือนนับหนึ่งใหม่กับพี่ๆในทีมทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ประสบความสำเร็จเกินกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยก็ดีใจมากครับ
เล่าถึงกระแสตอบรับของเพลงนี้หลังปล่อยออกมาหน่อยค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเกินที่คาดไว้เยอะเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าการทำค่ายการจัดการอะไรหลังบ้านหรือว่าการโปรโมทหรือการทำเพลงอะไรเงี้ยเรามีประสบการณ์น้อยมากๆอะไรเงี้ยรวมถึง พี่ๆคนอื่นก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ย พอมันออกมาแล้วมันเพลงมันเข้าไปสู่คนฟังแล้วก็มีคนชอบมีคนเปิดมันไปเรื่อยๆแล้วก็ มี feedback กลับมาหาเราในทางที่ดีเราก็รู้สึกว่าเราดีใจแล้วมันก็ สร้างความมั่นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทำเพลงต่อ
หายเหนื่อยเลยไหมคะ
โหหายเหนื่อยเลยครับหายเหนื่อยเลยครับ ไม่เคยเหนื่อยเลยครับทุกวันนี้
คิดว่ารางวัลมันทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจทำงานแบบใจฟูยังไงบ้างมี passion ในการ
ผมว่าจริงๆแล้วการได้รับรางวัลมันก็เป็นเหมือนคุณค่าทางจิตใจแหละหมายถึงว่าอย่างน้อยเรารู้ว่าในวันนี้ที่เราทำงานตรงนี้อยู่เราทำอะไรอยู่มีคนให้คุณค่ากับมันมีคนที่ เรารู้ว่าเรากำลังทำเพื่อใครอยู่แล้วทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้มั้งฮะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความหมายของการกระทำของเรามากขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมันก็สำหรับผมมันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆแล้วผมว่าไม่ใช่แค่ตัวผมแต่หมายถึงว่าทุกๆคนที่ทำงานขอโทษครับทุกๆคนที่ทำเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยโปรดิวเซอร์ Executive Producer Arranger คนเขียนเนื้อร้องทำนองหรือแม้กระทั่งคนโปรโมทหรือว่าทุกๆคนอะไรเงี้ยเรา ร่วมรู้สึก ดีใจแล้วก็ได้รับความรู้สึกและคุณค่านี้ไปด้วยกัน
บรรยากาศในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นหลากหลายค่ายศิลปินแบบมารวมกันในงานประกาศรางวัลเนี่ย
ก็จริงๆหลายๆหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยบางหลายๆคนแล้วก็อาจจะเพิ่งมารู้จักวันนี้บางคนติดตามผลงานอยู่แต่ว่าไม่เคยมาดูเขาเล่นสดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราเซอร์ไพรส์กับหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า industry ของเรามันมีอะไรอีกหลายอย่างเลยที่ตัวเราเองก็ยังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้โหศิลปินเดี๋ยวนี้แบบเก่งเก่งมากเก่งขึ้นเยอะอะไรเงี้ยทั้งแบบเป็นกรุ๊ปแล้วก็เป็นเดี่ยวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ มีหลายๆคนที่แบบ เรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากแล้วมันก็เซอร์ไพรส์เรามากทั้งในการ perform ของเขาแล้วก็ attitude ของเขาอะไรเงี้ยครับ
Next step ต่อไปของบิวกิ้นในแบบในเรื่องของการทำเพลงเป็นยังไงบ้างเออมีแผนอะไรไว้ไหมคะ
ในการทำเพลงเหรอครับ
ใช่จะมีซิงเกิลมี
ก็จริงๆตอนนี้ผมกำลังจะปล่อย EP อัลบั้มแรกในชีวิตก็เร็วๆนี้ได้ฟังแน่นอนตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้ว4เพลงสำหรับ EP อัลบั้มนี้ก็ อีกเพลงหนึ่งก็จะครบแล้วแล้วก็เราก็จะจริงๆผมเปิดชื่อ EP อัลบั้มไปแล้วชื่อว่า Love Apprentice นะครับผมก็แต่ว่าข้อมูลก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อในโซเชียลมีเดียของ Billkin Entertainment นะครับเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตเรื่อยๆถึงข่าวสารของ EP อัลบั้มนี้ครับ
โอเคค่ะ โอเคไหมคะ
เพลงใหม่มีอะไรจะฝากไหมคะยิ้มทั้งน้ำตา
ก็ ไม่มีอะไรจะฝากเลยครับมีแต่เพลงแล้วก็ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเพลงยิ้มทั้งน้ำตาเป็นเพลงที่ ผม ตั้งใจทำมันมากๆเลยครับมันเป็นเพลงที่มีความหมายต่อความรู้สึกส่วนตัวของผมมากเหมือนกันเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดอยากจะเล่าในวิธีการ ในแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจที่ในระหว่างทางที่เราทำมาไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือ MV อะไรเงี้ยเราดีใจที่เราทำมันออกมาได้ ตามที่เราอยากได้อยู่ตลอดแล้วก็บาง step มันก็ดีกว่าที่เราคิดไว้อีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรารู้สึกเต็มที่แล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็มีความหมายในเชิงความรู้สึกกับผมมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็ MV ผมก็ลงไปเล่นเองเช่นเคยนะฮะก็ใครว่างๆก็ไปดูกันได้นะครับผม
งั้นอย่างนี้การทำงานเพลงทุกเพลงก็คือบิวกิ้นอยู่ในทุก process ของในแต่ละเพลงเลย
ใช่ครับ
วาง concept อะไรทุกอย่าง
ก็จริงๆมีผมอยู่ในนั้นแต่ว่าผมไม่ได้ทำคนเดียวอ่ะก็จะมีพี่ๆในทีมมีพี่เบลสุพลแล้วก็มีพี่ๆในทีมพี่แป๋วพี่ท็อปแล้วก็มีหลายๆคนอะไรเงี้ยทีมผู้จัดการผมเองที่ทุกๆคนก็จะมาเหมือนกับว่ารวมหัวกันแล้วก็เค้น งานออกมาให้ดีที่สุดเลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ